สวัสดีค่ะ วันนี้ บ้านสวนนิยมพามาชมกล้วย นางยา หรือว่ากล้วยนางพญานะคะ อ๋อเป็นกล้วยน้ำว้าจากภาคใต้ค่ะ นำมาปลูกที่จังหวัดหนองคายค่ะ ลูกเขาใหญ่แล้วก็ยาวยังกล้วยหอมนะคะ เวลาเขาสุกไส้ข้างในเขาจะเป็นสีแดงค่ะ ทำกล้วยตากก็สวย ทำกล้วยปิ้งก็อร่อยค่ะ ทำข้าวต้มมัดสีเขาก็จะสวยงามค่ะ กอใหญ่ๆเลยค่ะ จากต้นเดียวนะคะ จากหน่อเดียวนะคะ ปลูกมาตอนนี้มีต้น ต้นลูกสามค่ะ ต้นหลานก็มีนะคะ นี่ค่ะต้นหลานค่ะ มีต้นหลาน สี่หน่อค่ะ หน่อเล็กๆใครสนใจ ทักมานะคะเอาไปปลูกกันค่ะ